สวัสดีครับ ผมเก่งโยรัชดานะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายโยรัชดาสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้ปีนี้พบกันอีกแล้วนะครับ ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับ Used Car โยรัชดามาเช่นเคยครับ มาพร้อมกับกองทัพรถยุโรป premium car ทั้งหลายแหล่นะครับ และโปรโมชั่นดีๆ มากมายนะครับ เริ่มต้นเลยครับ ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ สี่ ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ รับประกันหลังการขายนานอีก สอง ปีนะครับ พี่โยจัดให้จัดเต็มนะครับ ขัดเคลือบสีสปาเคลือบแก้วดูแลให้เต็มระบบครับผม วันนี้ขอเสนอรถไฮไลท์ สี่ รุ่นด้วยกันครับ เริ่มต้นจากคันที่ หนึ่ง ครับ Benz เอส แอล เค ครับ คันนี้เป็นตัว สองร้อย เอ เอ็ม จี Sport ชุดแต่งล้อแม็กนะครับ ชุดแต่งคาร์บอนรอบคันนะครับ ล้อแม็กคันนี้ไฮไลท์เลยครับ ไมล์ห้าหมื่นหกพันโลเท่านั้นนะครับ เจ้าของอันดับที่ สาม นะครับ ดูแลดีมาก พร้อมใช้งานสปอร์ตนะครับ มาคันที่ สอง ครับ เป็นรถเบนซ์ section เล็กลงมาหน่อยนะครับสำหรับคุณผู้หญิงกำลังหารถใช้งาน คันนี้เป็น Benz จี แอล เอ สองร้อย นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก ครับ ปี สองพันสิบหก ไมล์ห้าหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับ ดูแลเข้าศูนย์ประวัติดีตลอดผู้หญิงใช้งานมานะครับ เข้าศูนย์ล่าสุดเมื่อธันวาที่แล้วนี่เองนะครับ ที่เลขไมล์ ห้าหมื่นสองพัน กว่าโล คันนี้ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไม่ควรพลาดเลยใครหาอยู่คันนี้สวยงามสดใสมากนะครับ มาอีกคันหนึ่งครับ เป็น Cayenne E Hybrid นะครับ คันนี้เป็นรถศูนย์ เอ เอ เอส นะครับ ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์เพียง สองหมื่น กว่าโลเท่านั้น คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เผื่อท่านใดดูคลิปนี้อยู่นะครับ โยรัชดาให้ส่วนลดกันไปเลยทีเดียวจุใจครับ หนึ่งแสน บาท คันนี้สำหรับคันนี้นะครับ รถไมล์เพียง สองหมื่น กว่าโลนะครับ ย้ำว่าเป็นรถศูนย์ เอ เอ เอส ไม่ควรพลาดครับ ไฮไลท์ที่สุดของงานนี้นะครับ กล้าพูดเลย ป้ายแดงก็ยังไม่มีรถส่งมอบให้ลูกค้านะครับ แต่โยรัชดามีแล้ว ไม่ควรพลาดครับ เป็นรถไฟฟ้าล้วนที่ได้รับความนิยมสูงมาก แต่ไม่มีรถส่งมอบให้ลูกค้านะครับ คันนี้เป็น New บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ ตัวนี้เป็น X-Drive E ห้าสิบ นะครับ ตัว ห้าสิบ ย้ำว่าตัว ห้าสิบ นะครับ ไม่ใช่ตัว สี่สิบ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้น รถมือเดียว ป้ายแดงออกมานะครับ ใช้งานเพียงแค่ สองหมื่นสี่พัน โล คันนี้นะครับ ราคา ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ป้ายแดง หกล้านหนึ่งนะครับ และป้ายแดงไม่มีรถ โยรัชดาจัดให้แล้วครับ ไอ เอ็กซ์ ห้าสิบ ไม่ควรพลาดครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้งที่บูธและที่โชว์รูมยังมีรถอีกมากมายให้ท่านเลือกชมเลือกซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กกลางใหญ่ เอส ยู วี รถครอบครัวเราก็มีนะครับ Majesty Vellfire iPad อย่าลืมครับ โปรโมชั่นในงานมีอีกมากมาย ติดต่อได้ที่บูธโยรัชดาครับ ช่องทางการติดต่อนะครับผมพบกันใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าโยรัชดาสำนักงานใหญ่นะครับ เราตั้งอยู่ที่ถนนนิมิตใหม่นั่นเองนะครับ หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ แอดโยรัชดาได้เลยนะครับ สอบถามโปรโมชั่นหรือสนใจตัวไหนรุ่นไหนนะครับ ขอข้อมูลเพิ่มวิดีโอเพิ่มเติม ติดต่อได้ครับ เรื่องรถมือสองไว้ใจโยรัชดาครับ
รถยนต์มือสองรับรองคุณภาพที่งาน Bangkok Used Car Show ครั้งที่ สิบสี่ งานที่จะทำให้การเลือกซื้อรถมือสองของคุณเป็นเรื่องง่าย มั่นใจว่าได้รถมือสองคุ้มราคา พร้อมอนุมัติรวดเร็วทันใจจากกรุงศรีออโต้ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้ณด้านหลังอาคาร Challenger หนึ่งถึงสอง Impact เมืองทองธานี การันตีคุณภาพโดยกรังปรีกรุ๊ป งานเนี้ยไม่มียอมแมวแน่นอน